ที่นี่นครยักษ์จังหวัดนครราชสีมาท่านน่ะมาเข้าฝันแฟนบอกว่าขอมาอยู่ด้วยตั้งแต่ท่านมาปกปักคุ้มครองชีวิตของเราคือดีขึ้นพร้อมกับโชคลาภถูกเลขมา10 งวดรวมๆแล้วประมาณแสนกว่าบาททุกสิ่งทุกอย่างที่ตั้งใจไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถได้ทุกอย่างเราเชื่อในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่เราเห็นเพราะว่าของที่เรามองไม่เห็นเราไม่สามารถไปบอกใครได้ชื่อน้ำค่ะมาจากสีคิ้วค่ะมาครั้งที่2ค่ะยังศรัทธาในตัวอาจารย์อยู่เพราะว่าที่เราทำไปคือเราไม่ได้เน้นว่าเราจะต้องเป็นแบบโชคลาภเราเป็นคนค้าขายเราต้องการการค้าขายทำมาหากินช่องทางทำมาหากินคือมันดีอะค่ะมันดีขึ้นจากเราเคยขายได้เท่านี้กลับไปเราก็ได้เพิ่มได้เพิ่มได้เพิ่มขอในสิ่งที่บุญบารมีของเรามีจริงแต่ท่านก็บันดาลให้แบบเกินที่เราตั้งความหมายแล้วก็พร้อมกับโชคลาภทุกสิ่งทุกอย่างที่ตั้งใจไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถได้ทุกอย่างอันนี้ด้วยความเชื่อของส่วนตัวนะคะก็คือท่านน่ะมาเข้าฝันแฟนบอกว่าขอมาอยู่ด้วยก่อนที่จะมาที่นี่ก็คือท่านมาขออยู่ก่อนก็คือถูกเลขมา10 งวดรวมๆแล้วประมาณแสนกว่าบาทด้วยความเชื่อส่วนตัวของเราเองคือว่าตั้งแต่ท่านมาขออยู่ตั้งแต่ท่านมาปกปักคุ้มครองก็คือชีวิตของเราคือดีขึ้นแต่ณที่นี้คือไม่เคยขออะไรที่เกินตัวเองก็คือทำมาก็คือดีตลอดจนได้กลับมาครั้งที่สองหนูเชื่อว่าถ้าเขาทำให้เรามีชีวิตที่ดีมันก็ไม่ได้ผิดแปลกอะไรที่เราจะเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำเพราะว่าเราไม่ได้ไปทำอะไรเสียหายเราเป็นคนค้าขายเราต้องการการค้าขายทำมาหากินช่องทางทำมาหากินที่เรามาทำกับท่านคือมันดีอะค่ะมันดีขึ้นจากเราเคยขายได้เท่านี้กลับไปเราก็ได้เพิ่มได้เพิ่มได้เพิ่มอันนี้มันขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละคนนะคะพี่แต่สำหรับหนูตั้งแต่บูชากราบไหว้ทำมาเวลาเราเจออุปสรรคหรือเจออะไรสิ่งที่มันหนักแต่มันก็กลายเป็นเบาทำให้ชีวิตเราไม่ขัดสนไม่เดือดร้อนแค่นี้ก็สบายใจแล้วค่ะอย่างที่หนูพูดมาทั้งหมดก็คือมันล้วนอยู่ที่ตัวเราทำสิ่งที่เราทำเพราะว่าความเชื่อมันไม่สามารถบอกใครได้เราเชื่อในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่เราเห็นเพราะว่าของที่เรามองไม่เห็นเราไม่สามารถไปบอกใครได้ทั้งหมดทั้งมวลก็คือมันอยู่ที่เราต้องทำมาหากินคนเรานั่งอยู่เฉยๆมันไม่มีใครเอามาให้สิ่งที่เราออกแรงแต่ผลที่มันตอบแทนมาคือมันคุ้มค่าค่ะฝากเชิญชวนพี่น้องนะคะท่านใดที่มีความเชื่ออาจารย์ท้าวเวสสุวรรณก็อยากให้มากราบมาไหว้แล้วก็กลับไปทำมาหากินในทางที่สุจริตชีวิตเราถึงแม้จะแย่สักวันหนึ่งมันก็ดีขึ้นได้ค่ะเราก็ต้องสะสมบุญทำไปแล้วเราก็ต้องเป็นผู้ให้ด้วยค่ะไม่ใช่เป็นแต่ผู้รับอย่างเดียวที่นี่นครยักษ์จังหวัดนครราชสีมาค่ะ